สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปเดียววันนี้ผมจะมาลง แต้มรวม3ตัวบนนะครับ จำนวน2สูตรเป็นสูตรระยะยาวนะครับ ที่ผ่านมาก็ลงแต้มรวม2ตัวบนไปแล้ว หลัก10บนลงไปแล้วหลักร้อยบนลงไปแล้วหลักหน่วยลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงแต้มรวม3ตัวบนกันเลย ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เรามาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นสูตรเก่านะครับที่เดินต่อเนื่องกันมาทั้ง2สูตรเลย เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำมันก่อนนะ สูตรที่1นะครับใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน4ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลัก10หน้าที่1 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 2ครั้ง หลักร้อยหน้าที่2 2ครั้งหลัก10ท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งบวก6ค่าคงที่0กับ0ได้0 0กับ0ได้0 0กับ0ได้0นะครับ6กับ0ได้6 6กับ4ได้0 6กับ6ได้2นะ2บวก1 3ครั้ง2 3 4 5แล้วก็บวก2ได้7จากนั้นบวก1อีก3ครั้ง8 9 0นะครับออก5 9 3นะครับเป็นแต้ม7นะครับได้เลข7นะครับเป็นแต้ม7ถัดมาเป็น504ก็คือแต้ม9นะได้เลข9งวดที่ผ่านมาที่ลงไปได้4 5 6 7 9 0 1 2นะครับก็คือแต้ม9นะครับได้9สูตรนี้เดินต่อนะ ถัดมานะครับสูตรที่2ระยะทางเดินก็พอๆกันครับประมาณ80กว่างวดนะครับ วิธีการทำก็คือใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักสิบ3ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว2ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 5ครั้งบวก4ค่าคงที่2กับ0ได้2 2กับ2ได้4 4กับ7ได้1 1กับ0ได้1 1กับ8ได้9 9กับ6ได้5 5กับ0ได้5 5บวก4ได้9นะครับ จากนั้นบวก1ไป5ครั้งนะครับ9 0 1 2 3 4ตัวหลังบวก3นะครับได้7ออก5 9 3ก็คือแต้ม7ได้แต้ม7นะถัดมา5 0 4ก็คือแต้ม9แต้ม9นะครับ งวดที่ผ่านมาที่ลงไปได้8 9 0 1 2 3 6นะครับได้แต้ม9นะ ก็คือเดินต่อ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่3กัน ก็เดินมาระยะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะฮะ ก็ประมาณ80ต้นๆนะฮะ วิธีการทำก็คือใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 2ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยหน้าหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 3ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้งบวก5ค่าคงที่นะครับ2กับ0ได้2 2กับ0ได้2 2กับ6ได้8 8กับ5ได้3 3กับ8ได้1 1กับ4ได้5 5กับ1ได้6 6กับ9ได้5 5กับ7ได้2 2บวก5ได้7นะครับ จากนั้นบวก1ไป3ครั้ง7 8 9 0จากนั้นบวก2นะครับเป็น2 3 4 5ออก5 9 3เป็นแต้ม7นะครับได้7ถัดมาได้แต้ม9 5 0 4ก็9ถัดมาคือแต้ม8 5 0 3ก็คือ8แต้มนะครับงวดที่ผ่านมาได้9 0 1 2 4 5 6 7ก็คือแต้ม9นะครับ เรามาดูทั้ง3สูตรกันเลย เดี๋ยวเราจะได้ไป <coughs> จับตัดชุด3ตัวบนกัน โอเคนะ เรามาบวกกันเลยนะ สูตรที่1นะครับ1บวก2ได้3 3กับ8ได้1 1กับ6ได้7 7กับ4ได้1 1กับ2ได้3 3กับ2ได้5 5กับ2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก6นะครับได้5 5เป็น6 7 8จากนั้นบวก2ฮะ0 1 2 3นะครับ ก็คือ5 6 7 8 0 1 2 3เป็นเลข8ตัวนะครับสูตรที่2จะเป็นเลข7ตัว2บวก2ได้4 4กับ6ได้0 4กับ2ได้6 6กับ2ได้8 8กับ2ได้0ได้0ได้4นะครับ4บวก1ไป5ครั้งนะครับ4 5 6 7 8 9ตัวหลังบวก3ได้2 4 5 6 7 8 9 2นะครับ ต่อมาสูตรที่3 6กับ8ได้4 4กับ6ได้0 6กับ6ได้2 2กับ2ได้4 4กับ2ได้6 6กับ1ได้7 7กับ8ได้5 5กับ7ได้2 2บวก5ได้7ครับ บวก1ไป3ครั้งนะครับ จากนั้นบวก2แล้วต่อไป3ครั้งนะครับ7 8 9 0 2 3 4ทั้ง3สูตรชนกันที่ เลข5 3สูตรครบนะ เลข6เลข6สูตรที่3ไม่มีนะเลข7ครบ3สูตร ถัดมาเลข8เลข8ครบ3สูตร ถัดมาเลข0เลข0ไม่มีสูตรที่2เลข1เลข1ไม่มีสูตรที่2เลข2ครบ3สูตร ถัดมาเลข3เลข3ไม่มีสูตรที่2นะครับจนกันทั้งหมด4ตัวนะ ถูกต้องนะ6 0โอเค1โอเค3โอเคชนกันทั้งหมด4ตัวนะครับเลขเด่นแต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มเด่นอยู่ที่2 5 7 8นะ แต้มเด่น3ตัวบนนะครับได้4ตัวนะครับก็คือแต้ม2แต้ม5แต้ม7แต้ม8นะครับ เดี๋ยวเรามาจับชุดกันเลย จับชุดไว้แล้วก็ เดี๋ยวมาลงนี่เลยนะครับ สูตรที่3 7 8 9 0 2 3 4 5นี่ลงมา7 8 9 0 2 3 4 5นี่สูตรที่3จุดนั้นที่2 5 7 8นะ ชุดที่เราจับไปแล้วโดยอาศัยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับแล้วก็แต้มรวม2ตัวบนนะครับ2ตัวบนตรงประมาณนี้นะครับ ชุดที่จับมาก็จากชุดเด่น2ตัวบนตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูว่าแต้ม2แต้ม5แต้ม7แต้ม8ใน3ตัวบนมีไหม ครับ แต้ม2แต้ม5นะครับ แต้ม2แต้ม7แต้ม2แต้ม3แต้ม2อันนี้แต้ม7นะครับ แต้ม7ไอ้นี้แต้ม4ส่วนนี้แต้ม5นะครับ ถ้า ทุกสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เด่น10หน่วยบนหรือแต้มรวม2ตัวบนหรือแต้มรวม3ตัวบนนะครับถ้าไม่มีสูตร1สูตรใดหลุดนะครับสูตรเด่นจะเลขเด่นจะมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5นะครับ ถ้าไม่ออกเลขคู่มานะครับตัวที่จะเด่นที่สุดจะมี2จุดนี้นะครับถ้าไม่มีเลขคู่มานะ โอกาสก็น่าจะเป็นชุดนี้มากกว่านะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นข้อมูลแนวทางให้เราไปพิจารณากันดูเผื่อเอาไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลง ชุดเด่นล่างกันบ้างแล้วนะครับ เข้าสู่ ล่างบ้างนะ เดี๋ยวก็สลับกันบน ท้ายๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาเสริมอีกนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ